น้ำผึ้ง
อ๋อกับน้ำผึ้งเอาโอเคงั้นก็เอาเป็นเซตน้ำผึ้งแต่ว่าใส่ใส่ใส่กล่องสองชิ้นสองชิ้น
เป็นกล่องกลับบ้านได้ กี่ชิ้นคะ
สองชิ้น
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เดินทางต่อ เติมพลังค่ะทุกคน ชีวิตคุณแม่ อะไร
ตลกเจ๊อ่ะ
ทำไม
อ่ะเจ๊ชอบพูดแบบคำแบบชอบเอามาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะจะตามเจ๊จ้อไง ชีวิตคุณแม่รักเมียไหม
ครับผม
รักเมียไหมเดี๋ยวบอกคนดูดิ เดี๋ยวก่อน ทุกคน อ่ะบอกคนดูซิรักเมียไหม
ไม่รักอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หำใหญ่เกิน
ฮะ
หำใหญ่เกิน
อ่ะ ไม่รักเหรอ ฮะ
เจ๊ต้องไปลดขนาดก่อนเพราะมันเจ็บ
รักแฟนไหม ทุกคนแฟนไม่รักอ่ะ แฟนไม่รักอ่ะเศร้า แฟนไม่ยอมรักเรางง เออ เอากันทั้งคืนบอกไม่รักงงมาก งงมาก ต้องตื่นก่อนนะต้องตื่นก่อนนะบางที เออ งงเนาะงงไหม เออ เออ บางทีฉันก็งงนะ เอากันทั้งคืนตื่นมาบอกไม่รักอ่ะงงเนาะงงเนาะ งง งงมาก
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
อะไร
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เอากันทั้งคืนตื่นมาบอกไม่รักงงมาก ชีวิตคุณแม่บางทีคุณแม่ก็ไม่โอเคนะคะ
ทำไมจะไม่รัก
เอออ่า รักอะไร
รักหลับ
บางทีคุณแม่ก็ไม่โอเคนะคะลูกสาวชีวิตคุณแม่ น้องเขาอาย มาอายอะไรไม่ใช่เด็ก
อืม
เสื้อก็ไม่ซัก เสื้อก็ไม่ซักไปซื้อเสื้อ
ใส่เลย
ซื้อเสื้อบุรีรัมย์นางซื้อเสื้อบุรีรัมย์มาใส่จากอันนั้นแหละ แต่ไม่แต่ไม่ซักจ้าใส่เลยงงมาก ไม่ค่อยอยากจะตื่น ต้องเอาลงหลุม
อืม
ถ้าผู้เยาว์หรือเปล่าแฟนยี่สิบสามแล้วค่ะ ต้องตื่นก่อนนะต้องอยู่กับชีวิตจริง แฟนยี่สิบสามแล้วค่ะ ต้องตื่น จะสวย ไม่มาบ่นหาอะไรไม่ว่าง เดี๋ยวจะขับรถแล้วเดี๋ยวจะไปเนี้ยรอกาแฟก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วค่ะ จะพาแฟนไปส่งที่ภัทร
ภัทรบพิตร ก็ต้องไปเอารถก่อนไหมอ่ะ จะไปเอารถก่อนมอไซค์
เอามาไหม
จะขี่รถไป
เดี๋ยวเราไปไหน
ขี่รถไปพัดไง
เอางั้นเขาก็ไม่ต้องไปส่งที่พัดสิ
จะเสร็จตอนไหน ก็เอาของไปเก็บก่อนจะให้ฟอร์ดเอาของแบกไปแบกมา
เอาไปบ้านก่อนอ่าโอเคงั้นก็
แล้วก็เอารถมาพอจะได้แบบทำอะไรเสร็จจะได้กลับมาเดี๋ยวไปหา เจ เอ็ม
รู้เรื่อง ตามนั้นเก็บเลยค่ะ เห็นคลิปที่ประกรณ์ลงเข้าใจเลยว่า อย่าไปหาอวยหาอะไรมัน
เข้าใจได้ว่าอะไร
หาอวยหาอะไรกันมาก เห็นคลิปลงเข้าใจว่าทำไมอยากให้ไปหาเด็กๆอย่าไม่อยากให้ไปเขาบอกเข้าใจ <laughs> ไปเขาใหญ่วันไหนเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้น่าจะตามไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้ จะขอนอน ไม่ค่อยอยากไม่ได้อยากเที่ยวให้เด็กเขาเที่ยวกันเที่ยวบ่อยแล้วเขายงเขาใหญ่เที่ยวจน สาวทรงปากช่อง ให้เด็กเขาได้เที่ยวกันไป เราไม่เท่าไหร่ น้องปอดนางน่ารัก <laughs> นางขายขำนางไปจ้างเด็กนักเรียน จ้างเด็กนักเรียนให้มากรีด อืม ไปจ้างเด็กนักเรียนให้มากรีดดิฉันงงมาก คุณแม่ก็ไม่ค่อยโอเค คุณแม่ก็ไม่ค่อยโอเค แพรรี่น่ารักขอบคุณค่ะ ช่วยแม่เตือนเรื่องสำคัญมากๆตอนนี้หน่อยค่ะเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรอ่ะ ฉันจะรู้ไหมเนี่ยเรื่องอะไร เตือนเรื่องสำคัญเรื่องอะไรคะ เตือนเรื่องสำคัญเรื่องอะไรคะ
พรุ่งนี้แข่งคู่ไหนวะ
อะไรจะมาขึ้นไลฟ์คุยอะไรงง
ใคร
ใครเนี่ยอันนี้คือใครเนี่ย อะไรน้องฟุกเนี่ยคือใคร
ฮะ
ใครคะต้องบอกก่อนใครงงไปหมด งงไปหมด
อะไรอ่ะ
อ๋อใส่กล่องแบบนี้ บอกให้เดี๋ยวครับเช็คบิล เดี๋ยวต้องไปแล้วนะมัวแต่ต้องไปถึงโรงเรียนกี่โมงนะ
บ่ายสาม
ไปตามเนี่ยต้องไปแล้วเพราะ
ไม่เป็นไรพอเลทได้พอเป็น
เพราะว่ามัน
ครู
ชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> พอเป็นครูเจฟเลทได้
ดาราสาวนักเรียนกรีดถูกต้องครับ ดาราสาวเด็กกรีดสุด เด็กเขาก็ตามภาษาเขานะเขาก็จะ เออหัดลงแฟนน่ารักหน้าอะไรอย่างนี้บ้าง ที่คุณแม่ก็ไม่โอเคนะคุณลูกสาว อะไร
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เอากระทั่งคือสีฟ้าบอกไม่รัก ชีวิตคุณแม่ บางทีคุณแม่ก็ไม่โอเคนะคะ อะไร ที่คุณแม่ก็ไม่โอเคนะคุณลูกสาว อะไร
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เอากระทั่งคือสีฟ้าบอกไม่รัก ชีวิตคุณแม่ บางทีคุณแม่ก็ไม่ อืม แม่ดูมีความสุขคือคุณแม่ บางทีคุณแม่ก็ไม่โอเค
พรุ่งนี้แข่งคู่ห้ากับคู่แปดนะครับ
น้ำผึ้งไม่เอาจ้าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งหวาน ทุกคนใครจะใครจะช่วยเลี้ยงกาแฟส่งของขวัญให้หน่อย ใครจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงกาแฟคุณแม่ใครจะ support คุณแม่ส่งของขวัญให้หน่อย <laughs> ใครจะ support ค่ากาแฟคุณแม่ส่งของขวัญให้คุณแม่ด้วย ไม่บัฟเฟอร์มันก็หวานอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องมีน้ำหวานแล้ว ไม่ต้องมีน้ำหวาน เท่าไหร่วะ ยังไม่รู้บิลประมาณเท่าไหร่ ทั้งหมดน่าจะประมาณ ห้าร้อย ถึงไหมน่าจะถึงนะ
ถึง
ประมาณห้าร้อยค่ะ ใครจะเลี้ยงกาแฟคุณแม่ กาแฟมาแล้วค่ะ แม่แดงแม่แดงเปย์หัวใจแล้ว
อืม
ได้ค่ากาแฟแล้ว มีคนบอกว่าเดี๋ยวโอนเข้าน้องฟอร์ด อ้าวนี่ใครอ่ะ
ใคร
เขาชื่ออะไรเนี่ย อันเนี้ย
สะกดมาเจ๊
T H E M A L L
T H E M เทม
สองสี่หนึ่ง
ขอดูก่อน
โอนมาเลยค่ะเดี๋ยวรอให้ฟอร์ดจ่ายเพราะฉะนั้นหมด
เดอะมา ใครอ่ะฟอไม่รู้จัก
อ่า อาจจะเคยซื้ออ้าวแบบ เดี๋ยวดูก่อนเขาชื่อใคร พี่ถา
อืม
พี่ถาคือใคร
พี่ถาก็เปลี่ยนโปรไฟล์เหรอ
พี่ถาจะเลี้ยงข้าวหนูเหรอโอ้ยหนูแบบเกรงใจพี่ถามาก
พี่ถาเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่บอก
พี่ถาค่ะหนูรออยู่ <laughs> งั้นเดี๋ยวให้ฟอร์ดเลี้ยงดิฉันนะคะมือนี้ผู้ชายต้องเลี้ยงบ้างไม่ใช่เราเลี้ยงตลอดมันไม่ถูกนะ ลูกสาว ชีวิตคุณแม่นะ
อุ้ยโอนมาจริง ห้าร้อย เอ้าเจ๊ โอนมาจริงอ่ะพี่ถาโอนมาจริงอ่ะ เจ๊
อืม
ขอบคุณยัง ขอ สาธุติง
อ่ามีคนบอกว่าโอนให้ฟอร์ดแล้วหนึ่งพันบาท
บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา ห้าร้อยครับ
เนี่ยเขาบอกโอนให้ฟอร์ดแล้วนะคะหนึ่งพันบาท เลี้ยงข้าวเย็นด้วย
ห้าร้อยบาทครับ
<laughs> เอาแม่รุณีบอกว่าหนึ่งพัน
เออว่ะ
แม่รุณีนี่หลับลึกนะ
เออว่ะหนึ่งพันบาทจริงด้วย
แม่รุณีหลับลึก
เจ๊หนึ่งพันจริง
ไปถามแม่รุณีนะ
นี่เข้าแล้วเนี่ย
จะไปถามแม่รุณีนะฉันบล็อกฉันบล็อกไลน์แม่รุณีไป
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะฉันกำลังจะนอนนอนนอนแม่รุณีก็ส่งมาอะไรมาไม่รู้ เออฉันก็รู้แหละที่ก็แกล้งนางแม่รุณีเขาก็พิมพ์ข้อความมาเดี๋ยวฉันจะเมาแม่รุณีให้ฟังนะ ฉันก็กำลังจะนอนแล้วนะฉันไลฟ์เสร็จเขาบอกว่าคืนนั้นแหละฉันไลฟ์เสร็จฉันก็รู้แหละแม่รุณีเขาก็ตาตายกันแหละเขาก็เป็นห่วงอะไรเนี่ยเขาก็พิมพ์มานู่นนี่นั่น
เออ อืม อืม
หนูจะเลิกกับฟอร์ดจริงเหรอลูก หนูจะเลิกกับฟอร์ดแล้วเหรอลูก อะไรขนาดมันสักอย่างไม่รู้แหละมีข้อความนะหนูจะเลิกกับฟอร์ดเหรอลูกแพรรี่โน่นนี่นั่นบล็อกไลน์เลยจ้า <laughs> แม่ต้องตื่นก่อนนะบางทีแม่รุณีก็ไม่ตื่นนะหลับลึกนะแม่รุณี
อืม
หลับลึกมาก
หนึ่งพันห้าร้อยบาท ค่าข้าว
หลับลึกนะแม่รุณี
เดี๋ยววันนี้ฝนเลี้ยงข้าวเจ๊เองครับ
เออหลับลึก
โอเค
หลับลึก
คิดตังค์ครับผม
อะไร
เดี๋ยวจะคิดคิดเงินละ อุ๊ยวันนี้เป็นคนรวยอ่ะมีตังค์
ไปจ่ายเลย ไปจ่ายเลย
มีตังค์หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ฮะ
วันนี้เป็นคนรวย
อะไร
มีตังค์หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ไปจ่ายเลยจ้าเลี้ยงฉันบ้าง
คิดตังค์ไว้ครับ เดี๋ยวเราไปคิดที่เคาน์เตอร์
หืม
อืมเพิ่งละเดี๋ยวสุดท้าย ไม่ซักผ้าด้วย
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ละ <laughs> แม่รุณีถามมาบล็อกจริงๆอ่าแม่ยังส่งข้อความได้หรือเปล่าล่ะ แม่ยังส่งได้อยู่หรือเปล่าล่ะ ยังส่งข้อความได้อยู่ไหม <laughs> ยังส่งข้อความได้อยู่ไหม เดี๋ยวไปปลดบล็อกก่อนนะ เดี๋ยวไปปลดบล็อกก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปปลดบล็อกก่อนนะ มันไม่ไม่ดังมันก็ไม่ต้องส่งมามันไม่ดังหรอก <laughs> ต้องส่งมาค่ะมันไม่ดังหรอก ไม่ต้องส่งมาค่ะมันไม่ดัง
ให้ทายว่าเท่าไหร่
ทำไม
ให้ทายว่าเท่าไหร่ให้ตอบ
เกินห้าไหม คนโดนบล็อกไม่รู้ตัว
ให้ตอบให้ตอบ อะไรนะ
<laughs> สงสารแม่รุ่นนี้ปะ ผมปลดบล็อกแม่รุ่นนี้ก่อน ปลดบล็อกแม่รุ่นนี้ อ่ะส่งมาค่ะส่งมาใหม่ส่งมาใหม่ ส่งมาใหม่ แม่รุ่นนี้ส่งมาค่ะ อ่าโอเคมาแล้ว <laughs> ข้อความมาแล้วค่ะข้อความมาแล้ว อืม <laughs> เอ็นดูแม่รู้ดี <laughs> สงสารกินไม่ได้นอนไม่หลับ เอามันไม่ถูกนะ มันไม่ถูกนะฉันกำลังแบบ อันนี้อยู่อ่ะมันเข้าใจ feel อารมณ์ไหมอัน feel อารมณ์คนกำลังแบบกำลังเศร้าอยู่อย่างเงี้ย <laughs> หนูจะเลิกขับฟอร์ดจริงเหรอลูก <laughs> อย่างเงี้ย แล้วจะให้ฉันว่าไงอ่ะแล้วก็ต้องบอกสิ ให้ฉันว่าไงอ่ะแล้วก็กำลังเศร้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็กำลังเศร้าอยู่อย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยมีข้อความเอาไปเชื่อเนี่ยอ่ะ <laughs> อ่ะอันนี้ข้อความไม่ได้พูดเล่นนะ เนี่ย อ่ะเขากำลังเศร้าอยู่นะกำลังนอนเศร้าอยู่นะแม่รุ่นนี้ส่งข้อความมา สรุปหนูจะเลิกกับน้องจริงใช่ไหมเออ แม่เคารพการตัดสินใจนะแม่คิดว่าหนูคิดดีแล้ว
เหมือนกันเลยคำนี้เลย
แม่คิดว่าหนูคิดดีแล้วอืมเนี่ยคิด
ฟอก็แม่ก็พิมพ์มาหาฟออย่างนี้นะ
หนูหนูคิดดีแล้วด้วยหนูต้องหนูต้องบล็อกแม่ไปก่อนค่ะเพราะหนูต้องนอนก่อนตอนนี้ <laughs> หนูต้องนอนก่อนค่ะ สงสารสงสารแกนะ สงสารแกนะ สงสารแกนะทำบาปนะทำบาปนะ ทำบาปนะ น่ารักน่ารักแหละแซวแกเฉยๆ แซวแกเฉยๆ คนกำลังคนกำลังเศร้ามาถามว่าจะเลิกจริงเหรออย่างเงี้ยก็ต้องบล็อกเลย ก็คนกำลังเศร้าอยู่อะ ก็ต้องบล็อกก่อน คนกำลังเศร้าจะมาถามว่าเลิกเหรออย่างเงี้ยก็ก็ต้องบล็อกเสีย ใช่ไหม ชีวิตคุณแม่ ชีวิตคุณแม่บล็อก เอฟ ซี นะฮะ คุณแม่เอาแม่ลุนีลงหลุม
อยากไปด้วย
เอาแม่ลุนีลงหลุม มันทำบาปนะ ทำบาปทำกรรมนะ แม่ยากกับลูกสะใภ้ เอฟ ซี จะเป็นไบโพล่าแล้วค่ะ ทุกอย่างโอเคค่ะ ทุกอย่างโอเคนะคะทุกอย่างโอเคค่ะ ทุกอย่างโอเคค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกอย่างโอเค อืม ไปทำงานแบบใต้ตาดำ หนูก็ดำเหมือนกัน หนูก็ดำเหมือนกัน กินไหมกินบัฟเฟอร์ไหม
พรุ่งนี้ฝุ่นมันแข่งลิงก็ไม่ได้
อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ไหนดูบิล
ให้ทาย
ถึงห้าร้อยไหม
ถ้าตอบถูกจะให้ ให้รางวัล
ให้รางวัลอะไร
อ่ะตอบมา
ไม่ต้องให้รางวัลฉันนะฉันได้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ไม่จะให้รางวัลเร็วๆแต่ถ้าเจ๊ตอบผิดเจ๊ต้องให้ฟอร์ด
ให้อะไรอ่ะ ไหนเอามาดู
เอาไหมคนละคนละร้อย มา คนละร้อย
เอาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ
อ่ะให้ให้สามคำตอบ อ่ะคำตอบที่หนึ่ง เดี๋ยวขอจะบอกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
มากกว่าอันนี้หนึ่งแล้วนะ
ห้าร้อยสามสิบ
มากกว่า
หกร้อยเก้าสิบ
ผิดหมดจบ
<laughs> สรุป
ห้าร้อยหกสิบ
ก็ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่ามันหลายอย่าง
เอ็ดบาท เอามาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอะไร
แล้วเจ๊ตอบผิดไง
เธอต้องเลี้ยงข้าวฉันด้วยจ้ะ
เอาเจ๊ตอบผิดอ่ะ
เธอต้องพาฉันไปร้านร้านพี่แจ็คเย็นนี้
วันนี้เหรออุ้ยเขาจะได้ไปไหมนะแกปิดก่อนแล้ว
งานเยอะ งานเยอะ งานเยอะค่ะ
ป้าเจ๊
ไป
เดี๋ยวเขาจะขอเขาจะขอถ่ายรูปให้ไปหน้าร้านเขานิดนึง
ทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะ ทุกคนไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงบุรีรัมย์แล้วก็เดี๋ยวทักบอก